สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดก็นำสูตรหวยยี่กี่ล่า2ตัวบนนะคะ แล้วก็กดเบิ้ลทุกรอบนะคะ เป็นหวยของเว็บรวยนะคะ เว็บรวยนะคะ ของวันที่ 19 เดือน 7 65 นะคะ สูตรของแอดวันนี้ก็คือ สูตรนะคะ คือนำหลัก10ล่างมาหานะคะ คือนับให้ได้7ตัวอย่างเช่นตัวนี้นะคะ 3หลัก10ล่างของรอบที่16ก็คือ3ก็นับเพิ่ม3 4 5 6 7 8 9ให้ได้7ตัวนะคะ ทุกรอบที่เราเล่นเราจะเล่นเบิ้ลทุกรอบนะคะ กันเบิ้ลหน้าทุกรอบนะคะ โดยทุน ถ้าเล่น1บาททุนเราจะอยู่49บาทนะคะ ถ้าไม่เล่นเบิ้ลก็จะอยู่ประมาณ42บาทนะคะ เพราะว่าเบิ้ล7ตัวก็7บาทเนาะก็บวกไป7บาทเป็น49บาทนะคะ ทุกรอบเล่น1บาททุนจะอยู่ที่49บาทต่อรอบถ้ารอบนั้นได้นะคะ ก็จะได้90บาทกำไรเราจะอยู่ที่41บาทนะคะ ถ้าเล่น5บาททุนจะอยู่ที่245บาทต่อรอบ จะได้450บาทต่อรอบกำไร205บาทต่อรอบนะคะ ถ้าใครเล่น10บาทนะคะ ทุนจะอยู่ที่490บาทต่อรอบ ได้900บาทต่อรอบกำไรต่อรอบเราก็จะอยู่ที่410บาทนะคะ อันนี้คือถ้าตอนอันนี้แอดเล่นไปแล้วนะคะทุกคนแอดก็เลยนำสูตรนี้ มาแจกทุกคนเพราะว่าแอดว่ามันเดินดีแล้วก็ได้กำไรดีด้วยนะคะแอดเล่น10บาทนะคะ ทุนของแอดก็อยู่นี่นะคะ490ทุกรอบที่แอดได้แอดจะได้410บาทนะคะทุกคน อย่างนี้แอดตั้งทุนไว้ที่500บาทนะคะ แอดตั้งทุนไว้ที่500บาทแบบนี้นะคะทุกคนรอบที่อย่างรอบที่16นะคะแอดหามาได้3 4 5 6 7 8 9แล้วก็นำเลขวิน นะคะมามัดกันเลยนะคะ ถ้าใครแบบจับเลขเป็นแล้วก็ สามารถนำไปแทงได้เลยนะคะ ใครจะเล่นกี่บาทก็ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะคะ ว่าทุนใครมากทุนใครน้อยก็เล่นพอประมาณกันแล้วกันนะคะ ส่วนแอดเริ่มเล่นที่10บาทเลยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เดินดีแอดก็ถอนมาแล้วประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ สูตรนี้ 8,000 เกือบหมื่นนะคะ ที่แอดเล่นวันนี้นะคะแอดก็เลยนำสูตรนี้มาแจกก็แล้วแต่ทุกคนจะเล่นนะคะ เล่น1บาทก็ได้5บาทก็ได้2บาท3บาทก็ได้ก็แล้วแต่ทุกคนจะเล่นนะคะยกตัวอย่างการมัดเลขนะคะ ของตัวนี้แอดจะเขียนให้ดูนะคะ3 4 5 6 7 8 9อย่างนี้นะคะ เราก็จะมัดแบบนี้นะคะ คือนำเลข3กับ4มาแบบนี้นะคะ3 4 ตอนแรกเราก็ทำหลัก 3 แบบนี้นะคะ 3 4 ต่อไปก็ 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 แบบนี้นะคะ พอ 3 ปุ๊บแล้วก็ย้ายไป 4 นะคะ ต่อไปก็ 4 5 4 6 4 7 4 8 แล้วก็ 4 9 4 หมดปุ๊บก็ไป 5 นะคะ 5 6 5 7 5 8 5 9 พอ 5 ปุ๊บก็ไป 6 6 7 6 8 6 9 ต่อไปก็ไป 7 7 8 7 9 พอ 7 แล้วก็ไป 8 นะคะ 8 9 มี 1 ตัวนะคะ อันนี้ก็คือชุดนี้นะคะ ก็คือยังไม่ได้ทำเบิ้ลนะคะ อันนี้จะอยู่ทุนที่ 42 บาท เบิ้ลนะคะ เบิ้ลของเลขชุดนี้ก็คือ 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 แล้วก็ 9 9 ทุน 7 บาทนะคะ รวมกันก็เป็น49 บาทแบบนี้นะคะ นี่ที่แอดเขียนไว้ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเลขยกตัวอย่างที่เราจะนำไปแทงในรอบถัดไปนะคะอย่างเช่นเราได้เลขชุดนี้เสร็จปุ๊บเราก็นำไปแทงทั้งหมดเลยนะคะ ทุนแอดก็อยู่ที่ 490 บาทนะคะรอบนี้ ทุนแอดใช้ไป 490 บาทนะคะ แบบนี้ เรามาดูรอบที่ 17 นะคะ รอบที่ 17 ผลออก 95636 ที่เราต้องการดูนะคะ ก็คือเลขชุดด้านหน้านะคะ เราล่า 2 ตัวบนนะคะ ล่า 2 ตัวบนคือเลข 56 นะคะ เรามาดูว่าที่เราหามันมี 56 ไหม นี่นะคะ 56 นี่ 56 เข้าก็แสดงว่าเราได้นะคะ แอดเนี่ยถ้าได้แอดจะได้อยู่ที่ 900 บาทต่อรอบเนาะนี่ 900 บาทต่อรอบ เราหักทุนเราแล้วเราจะได้กำไรอยู่ที่ 410 บาทแบบนี้นะคะ เนี่ยถ้าใครบางคนแบบว่าจะไม่มีเวลาเล่น เยอะแล้วก็ใช้ทุนเล่นรอบเดียวก็คือจบเลยได้กำไร 410 บาทถอนเลยค่ะ แต่บางคนก็อยากจะเล่นต่อก็เล่นได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็เล่นแค่รอบ2รอบพอนะคะ ถ้าใครมีทุนเยอะหน่อยก็ถอนไปแล้ว 410 บาทแบบนี้นะคะ ในรอบถัดไปค่ะ เห็นไหมคะทุกคน กล้องแอดอาจจะไม่ชัดหน่อยนะ เวลาถ่ายมันอาจจะชัดอยู่แต่พอไปลงปุ๊บ YouTube มัน แบบเหมือนแบบ กำลังทำคลิปให้เป็น HD อะไรปรับชัดนี่นะคะ แต่ว่าทุกคนก็บอกว่ามันมองไม่ค่อยชัด ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ดูแบบนี้ไปก่อนนะคะ รอบถัดไปทำเหมือนเดิมค่ะยกเลขหลัก10ล่างมานะคะ คือ 3 4 5 6 7 8 9 แบบนี้นะคะ เล่นเบิ้ลด้วยนะคะ เบิ้ลด้วยนะคะ ทุนอยู่ที่ 490 บาทเหมือนเดิมนะคะ รอบที่ 18 ผลออก 54999 นะคะ เราเล่นบนก็คือ 49 49 เข้าอยู่แล้วค่ะ นี่ถ้าไปทำชุดแบบนี้นะคะ 49 เราก็ได้อีกนะคะ 900 กำไร 410 บาทแบบนี้นะคะกำไร 410 บาท เดี๋ยวแอดจะ ซูมตรงนี้ก่อนนะคะมันจะได้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ รอบถัดไปค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ยกเลข 9 นะคะ มา 9 0 1 2 3 4 5 7 ตัวแบบนี้ก็เบิ้ลด้วยนะคะ เบิ้ลด้วยนะคะรอบที่ 19 ผลออก 1 2 5 7 0 นะคะ ที่เราต้องการก็คือนี่นะคะ 25 ตรงนี้นะคะ 25 ตรงนี้นะ นี่ 25 ในเลขชุดเราก็มีอยู่แล้วนะคะ ในเลขชุดที่เรา ก็จะเป็น นี่ค่ะ 1 2 1 3 1 4 1 5 2 3 2 4 2 5 นี่ค่ะ มี 25 ก็ 490 บาท ทุนที่เราเล่นไปเนาะ เราก็ได้มา 900 เราก็ได้กำไร 410 บาท เนี่ยค่ะ ทุกคนแค่ 3 รอบ ถอนได้เลยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว ให้ทุกคนตั้งเป้านะคะ ไม่ใช่แบบว่าจะเล่นไปเรื่อยๆ เพราะว่ายี่กี่นี่มันมีเข้ามีหลุดนะคะ สูตรมันไม่สามารถจะเดินได้ทั้งวันนะคะ อ่ะ 7 8 9 0 1 2 3 7 ตัวนะคะ เบิ้ล อ่ะ เล่นเบิ้ลด้วยนะคะ ทุน 490 บาท แทงปุ๊บ แอดแทงเสร็จปุ๊บ ไปรอบที่ 20 ผลออก 5 3 6 2 8 36 อ่ะ เนี่ย อย่างเช่นรอบนี้แอดหลุดนะคะทุกคน แอดหลุด แอดก็จะเสียไป 490 บาทนะคะ นี่ แอดจะเสีย 490 นะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้นะ รอบนี้หลุดนะคะ รอบถัดไปค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 เบิ้ล อ่ะ รอบที่ 21 นะคะ ผลออก 7 2 8 6 5 28 นะคะ มีไหม 28 28 เข้านะคะ รอบนี้เข้าก็บวกไป 900 บาทนะคะ ก็ได้กำไรมาอยู่ที่ 410 บาทแบบนี้นะคะทุกคน อ่ะ ไปต่อนะคะ 6 7 8 9 0 1 2 ใช้เลข 7 ตัวนะคะ แล้วก็เลขเบิ้ลนะคะ จะมีทั้งหมด 49 ตัวนะคะ แอดเล่น 10 บาท 490 ต่อรอบ อ่ะ ผลออกในรอบที่ 22 คือ 2 1 6 5 1 16 นะคะ ที่เราต้องการ 16 มีไหมคะ 16 ในเลขชุดมีนะคะ รอบนี้แอดก็เข้าอีกนะคะ ก็ถอนไป อ่ะกำไร 410 บาทเหมือนเดิมค่ะ รอบถัดไปค่ะ อันนี้แอดทำมาทั้งหมดประมาณ 29 รอบ แต่เราเล่น 28 รอบนะคะทุกคน นี่ประมาณ 28 รอบนะคะ อ่ะ 5 6 7 8 9 0 1 เบิ้ลนะคะ เล่นเบิ้ลไว้ แต่ใครไม่เล่นเบิ้ลก็ได้นะคะ แต่แอดจะกันไว้เฉยๆนะคะ เผื่อแบบแอดไม่อยากให้มันหลุดนะคะ หลุดถ้าแบบได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะคะ ถ้าหลุดมันก็หลุด 490 เลยแอดก็เลยเล่นเพิ่มเข้ามาก็แค่รอบละ 7 บาทนะคะ แค่นั้น ต่อไปนะคะ เรามาดูรอบที่ 23 ผลออก 6 4 7 0 2 4 7 มีไหมคะ 47 47 ไม่มีรอบนี้แอดก็หลุดอีกนะคะ ไปต่อนะคะ 0 1 2 3 4 5 6 นี่นะคะ 6 เบิ้ล รอบนี้ 490 รอบนี้ผลออก 79368 79368 93 ไม่มีแอดหลุดอีกนะคะ รอบนี้หลุด 2 รอบนะคะ หลุด 2 รอบติด ถ้ารอบถัดไปเรายังไม่ ถ้ามันหลุด 2 รอบแบบนี้ รอบถัดไปเราอาจจะชะลอดูเลขก่อนนะคะ ว่ามันจะเข้าไหม ถ้าหลุดเราก็เปลี่ยนสูตรนะคะ แต่นี่ก็ สมมติว่าทุกคนกำลังแบบ หยุดเล่นเลขก่อนนะคะ หยุดแทงก่อนนะคะ เรารอดูก่อนว่ามันจะหลุดอีกรอบไหม ถ้าหลุด 3 รอบก็คือเราเปลี่ยนสูตรเลยนะคะ แต่นี่หลุด 2 แล้วก็สามารถเล่นได้นะคะ แต่มันจะมีความเสี่ยง 50-50 นะคะ เราก็ รอดูก่อนเริ่มเล่นได้นะคะ รอบต่อไป 6 7 8 9 0 1 2 แบบนี้นะคะ เบิ้ลด้วยนะคะแอดเขียนเบิ้ลไว้ด้วย รอบนี้นะคะ แอดแทงไป 490 นะคะ อันนี้ก็คือมันจะอยู่ 50-50 แล้วแต่ใครจะเล่นหรือไม่เล่นนะคะ แต่ ความเสี่ยงให้น้อยที่สุดก็คือชะลอดูเลขก่อนนะคะ ค่อยเล่นนะคะรอบนี้รอบที่ 25 นะคะ ผลออก 88108 นะคะ เลขที่เราต้องการคือ 81 นี่ 81 เข้านะคะ นี่ 81 81 เข้านะคะ แอดก็จะได้ 900 บาท ได้กำไรมา 410 บาทแบบนี้นะคะ 410 บาทแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ 0 1 2 3 4 5 6 แบบนี้นะคะ ได้เลข 7 ตัว แอดก็กดเบิ้ลด้วยนะคะ แอดกดเบิ้ลไปด้วยนะคะ รอบที่ 26 ผลออก 20144 นี่นะคะ 0 แล้วก็ 1 ตรงนี้นะคะ ใครเล่นบนล่างนะคะ 4 แล้วเล่นเบิ้ลอยู่แล้ว มันก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่อันนี้ แอดเอามาแค่ 2 ตัวบนนะคะ เพื่อจะให้เลขมันไม่เยอะนะคะ รอบนี้แอดก็ได้ไปอีก 900 บาท กำไร 410 บาทนะคะ รอบถัดไปค่ะ 4 5 6 7 8 9 0 กดเบิ้ลนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนมากเบิ้ลมาท้ายหมดเลย เบิ้ลมานะคะ รอบที่ 27 ผลออก 7 9 4 2 2 9 4 นะคะ 9 4รอบนี้ก็เข้านะคะ 9 กับ 4 รอบนี้ก็เข้านะคะ ได้ 900 กำไร 410 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 กดเบิ้ลนะคะ แต่ถ้าแอดไม่กดเบิ้ลแอดก็จะ ประหยัดทุนไป 70 บาทนะคะ <laughs> แอดก็จะประหยัดทุนไป 70 บาทนะคะ ตั้งแต่รอบที่ 16 ถึงรอบ แต่ไม่เป็นไรค่ะเผื่อแบบ แต่ถ้าใครดูเลขอันนี้มันมาออกเบิ้ลล่างนะคะแต่เผื่อมันออกเบิ้ลหน้านี่แบบเราเสียไปเลยนะคะ 490 อันนี้มัน ก็แล้วแต่ใครจะเล่นนะคะ แอดก็ยกตัวอย่างให้ดูแบบนี้นะคะ 490รอบที่ 28 ผลออก 4 5 4 6 8 นะคะ 5 4นี่ 5 แล้วก็ 4 ตรงนี้นะคะ แอดก็จะได้มา 900 บาท นี่ 410 บาทคือกำไรนะคะ6 7 8 9 0 1 2 นะคะกดเลขเบิ้ล นี่นะคะรอบที่ 29 รอบ 29 ถ้าเราไม่กดเบิ้ลปุ๊บ เราก็จะ หายไปเลยนะคะ 490 บาท รอบนี้เรากดเบิ้ลอยู่ก็ถือว่าเราได้นะคะ ก็ได้ไป 900 บาท กำไร 410 บาทนะคะ รอบถัดไปค่ะ 6 7 8 9 0 1 2 เป็นเลขชุดเดิมนะคะ แล้วเราก็กดเบิ้ล ทุน 490 ปุ๊บนำไปแทงในรอบ 30 รอบที่ 30 ผมออก 1 1 4 5 1 1 4 นะคะไม่มี 4 รอบนี้เราหลุดนะคะ หลุดไป 490 โอเคไปต่อค่ะ รอบต่อไปคือ 5 6 7 8 9 0 1 กดเบิ้ลนะคะ อย่าลืมกดเบิ้ล <laughs> 490 รอบที่ 31 ผลออก 40999 นะคะ อันนี้ นี่นะคะ 09 ถ้าใครเล่นล่างก็ 99 ก็ได้อีกนะคะ อันนี้แอดเล่นแค่บนนะคะ ได้มา 900 กำไร 410 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ 9 0 1 2 3 4 5 กดเบิ้ลนะคะ รอบที่ 32 นะคะ ผลออก 699 นะคะ 699 69951 เบิ้ลนะคะ 99 แล้วก็กดเบิ้ลอยู่นะคะ แล้วก็ได้มา 900 บาทนะคะ ได้กำไรมา 410 บาทนะคะ รอบถัดไปทำเหมือนเดิมเลยค่ะ 5 6 7 8 9 0 1 กดเบิ้ลนะคะ นี่ รอบที่ 33 นะคะ ผลออก 38647 นะคะ 38647 86 นี่นะคะ86 86 อันนี้ก็99 นะลืมไป86 นะคะ รอบนี้เราก็ได้อีกได้มา 900 บาทนะคะ กำไร 410 บาทนะคะ รอบถัดไปค่ะ แต่ละรอบแอดก็ได้แบบ แทบจะครึ่งต่อครึ่งแล้วเห็นไหมคะ สูตรนี้ ทุนแค่ 490 จะได้มา 410 บาทนะคะ กำไรเกือบ 100% นะคะ อ่ะ ต่อไป 4 5 6 7 8 9 0 กดเบิ้ลนะคะ 490 บาท อ่ะ ผลรอบที่ 34 ผลออก 007 61 นะคะ ไปเบิ้ลหน้านะคะ 07 อ่ะ มี 07 เราได้นะคะ ก็ไปที่ 900 บาท ได้กำไร 410 บาทนี่นะคะ อันนี้คือถึง 34 รอบ อ่ะ รอบถัดไป นี่นะคะ อ่ะ รอบที่ 35 อ่ะ รอบนี้เราก็เอาเลข 6 มานะคะ เลข 6 มาตั้ง 6 7 8 9 0 1 แล้วก็ 2 กดเบิ้ล แบบนี้ทุน 490 นะคะ รอบที่ 35 ผลออก 7 6 8 4 8 6 8 นี่นะคะ 68 68 68 เราได้ 900 นะคะกำไร 410 บาทนะคะ นี่ทุกคน อ่ะ ไปต่อค่ะ 4 5 6 7 8 9 0 กดเบิ้ลนะคะ กดเบิ้ล ผลออกรอบที่ 36 ก็คือผลออก 5 1 7 1 4 1 7 นะคะ 17 อ่ะ รอบนี้หลุดนะคะ ไม่มี 1 นะคะ รอบนี้หลุด 490 นะคะ อ่ะ รอบถัดไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 กดเบิ้ลนะคะ รอบที่ 37 ผลออก 7 1 1 2 4 นะคะ นี่นะคะ 11 มีไหม มีนะคะ 11 เรากดเบิ้ลอยู่แล้วนะคะ ทุนเรา 490 เราได้มา 900 บาทกำไร 410 บาทนะคะ รอบถัดไปค่ะทำเหมือนเดิมค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 7 ตัวนะคะ กดเบิ้ลค่ะ กดเบิ้ลทุน 490 บาทนะคะ ทุน 490 รอบที่ 38 ผลออก8 2 7 9 5 8 2 7 9 5 27 นะคะ นี่ค่ะ 27 เข้าอีกแล้วนะคะ รอบนี้ก็ 900 บาทกำไร 410 บาทแบบนี้นะคะกำไรเราได้เยอะแล้วนะคะ ใครที่แบบ 2-3 รอบก็ถอนได้แล้วนะคะ อันนี้แอดยกตัวอย่างที่แอดเล่นและแอดก็ยกมาให้ดูนะคะ ทุกคนจะนำไป test ก่อนนะคะ ไม่ใช่แบบเห็นแอดเล่นได้แล้วนำสูตรนี้ป้างไปเล่นเลย แบบนั้นไม่ได้นะคะ ต้อง test ก่อนนะคะ รอบ2รอบนะคะ ไปต่อค่ะ 9 0 1 2 3 4 5 กดเบิ้ลนะคะ กล้อง iPhone แบบดำมากนะคะ <laughs> ดำกว่าผิวจริงนะคะ 490 นะคะ รอบที่ 39 ผลออก 8 6 2 1 6 6 2 มีไหมคะ 62 อ่ะ รอบนี้หลุดนะคะ ไม่มีเลข 6 นะคะ อ่ะ รอบถัดไปค่ะทำเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 กดเบิ้ลนะคะ อ่ะ ทุน 490 บาท 40 รอบที่ 40 ผลออก 05163 51 นี่นะคะ 51 ตรงนี้ ถ้าใครเล่นล่างก็ได้ 63 ด้วยนะคะ ใครเล่นบนเล่นล่างนะคะ แต่แอดเล่นบนนะคะ รอบนี้ก็ได้ไป 900 กำไร 410 บาทนะคะ ไปต่อค่ะ 6 7 8 9 0 1 2 กดเบิ้ล รอบที่ 41 นะคะ ผลออก 38846 นะคะ นี่นะคะ เบิ้ลเข้านะคะ เบิ้ล เราก็ได้ 900 กำไร 410 บาทแบบนี้นะคะ รอบถัดไปค่ะ 4 5 6 7 8 9 0 กดเบิ้ลเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ รอบที่ 42 นะคะ ผลออก 32057 นะคะ 20 รอบนี้หลุดค่ะ รอบนี้หลุดนะคะ ไม่มีเลข 2 นะคะ ไม่มีเลข 2 นะคะ ต่อไปค่ะ 5 6 7 8 9 0 1 กดเบิ้ล รอบที่ 43 นะคะ ผลออก 10856 เลขที่เราต้องการคือ 08 นี่นะคะ นี่ค่ะ 08 ตรงนี้นะคะ เข้าตรงนี้นะคะ 08 เราก็ได้ 900 นะคะ ก็ได้กำไรไป 410 บาทแบบนี้ค่ะ ในรอบสุดท้ายค่ะทำเหมือนเดิมค่ะ เลขชุดเดิมเลยนะคะ 5 6 7 8 9 0 1 กดเบิ้ลค่ะ กดเบิ้ลนะคะ เบิ้ลไปออกท้ายแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้เล่นท้ายนะคะ รอบที่ 44 ผลออก 06855 นะคะ 68 นะคะ นี่ 6 แล้วก็ 8 นะคะ เข้านะคะ รอบนี้ 900 บาท ได้กำไร 410 บาท เป็นไงคะ เดี๋ยวนะ ประมาณนี้เนาะ เห็นไหมคะ นี่ มันไม่ชัดนะทุกคน ดูประมาณนี้ได้ไหมคะ เดี๋ยวมันไม่ชัดเนาะ นี่นะคะ ที่เราได้ทั้งหมด เดี๋ยวแอดจะสรุปให้ดูนะคะ นี่คือทุนของเราเนาะ เราเสียไปทั้งหมดกี่รอบนะคะ ใน 28 รอบเนาะ 28 รอบ เราเสียไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 รอบ เสีย 7 รอบ 7 รอบ 7 รอบละ 490 ก็ 490 คูณ 7 ก็ 3 3 4 3 0 นะคะ อันนี้คือเราเสีย 3,430 บาทนะคะ เราได้นะคะ ได้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 รอบ แล้วก็นำ 21 คูณ 9 รอบนะคะ 21 คูณ 21 คูณ 9 รอบ 900 นะ 21 คูณ 9 ได้เท่าไหร่คะทุกคน 1,800 ไหม 1,800 1,800 900 ไหม ประมาณนี้เนาะ แป๊บนึงเพื่อความชัวร์ โทรศัพท์แอดก็ 21ประมาณ 1,800-900 นะคะทุกคน 1,800-900 นะคะเราก็เอาที่เราได้นะคะมาลบกับเสียแบบนี้เนาะได้ยอดได้มาลบกับที่เราเสียก็จะเป็นกำไรของเรานะคะลบกันนะคะก็จะได้ประมาณ 8,610 บาทนะคะนี่ก็คือกำไรในทั้งหมด 28 รอบที่เราเล่นนะคะ อันนี้ทุนแอด10 บาทเนาะนี่แอดก็นี่ค่ะฟาดไปได้กำไรทุนเราไม่หายนะคะ เพราะว่าเราหักได้หักเสียไปแล้วแล้วเราก็ได้กำไร 8,610 บาทค่ะทุกคนเนี่ยนะคะสูตรนี้ 2 ตัวบนนะคะแต่ใครเล่นล่างก็มีแหละได้เยอะด้วยเนี่ยอย่างเช่นเป็นเบิ้ลอย่างเงี้ยเล่นล่างด้วยก็ได้อยู่ดีนะคะเพราะเรากดเบิ้ลกันไว้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนแอดขอฝากสูตรนี้ไว้อีกหนึ่งสูตรนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอกันอีกในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปที่แอดลงนะคะ ขอบคุณค่ะ